สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของตัวหารร่วมมากนะครับ หรือเรียกย่อว่าหรม นะครับ หรม หรแล้วก็มนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือนะครับก็คือ greatest นะครับ great ก็คือมากถูกไหม greatest คือมากที่สุดนะครับ แล้วก็คำว่าร่วมก็คือ common นะครับ common ก็คือมีร่วมกันนะฮะ common หรือเรียกว่าพวกสามัญก็ได้นะครับ มีพบได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ส่วนหอนะครับก็คือตัวหารนะก็คือตัว divisor นะครับ ตัวหาร divide นะครับ divisor นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกย่อนะครับว่า GCD นะครับ GCD นะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับว่าคืออะไรนะครับก็คือ ถ้าเราใส่นะฮะอันนี้เข้าไปนะครับตัวอย่างเข้าไปว่าเนี่ย GCD ของ 15 นะครับ กับ 18 นะครับ ก็คือถามว่าเลขที่มากที่สุดนะครับจำนวนเต็มนะครับ ที่หาร 2 ตัวนี้ลงตัวคืออะไรนะครับ คำตอบก็คือ 3 นะครับ วิธีการคิดเราจะลองไล่เลขลงมาก็ได้ครับ ลองเอาจาก 15 ลงมานะครับ ก็คือ 15 เนี่ย หารทั้งคู่เลยลงตัวไหมนะครับ 15 หาร 15 ลงตัวถูกไหมแต่15 หาร 18 ไม่ลงตัวก็ไม่ใช่นะครับ ต่อไปก็ 14 ดิ 14 ก็หารทั้งคู่ไม่ลงตัวก็ไม่ใช่อีกนะครับ 13 ไม่ได้อีกนะฮะ12 ไม่ได้นะครับ 10 ก็ไม่ได้ 9 ครับ 9 หาร 15 ไม่ลงตัวนะแต่หาร 18 ลงตัวก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็คือต้องหารทั้งคู่นี่ลงตัวเลยทั้งคู่นะครับ ผมก็ไล่ลงมานะครับ 8 7 6 5 นะครับ 4 3 นะครับ ก็สังเกตว่า 3 เนี่ยหาร 15 ก็จะลงตัวคือไม่มีเศษนะเศษเป็น 0 นะครับ แล้วก็ 3 ก็หาร 18 ลงตัวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีเศษเศษ 0 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น GCD ของ 15 กับ 18 ก็คือ 3 นะครับ ถัดไปนะครับ GCD ของ 15 กับ 19 นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ 1 นะครับ ก็ถ้าลองไล่ดูแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะได้คำตอบเป็น 1 นะครับ GCD ของ 15 แล้วก็ 20 นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ 5 นะครับ ก็คือ 5 เนี่ยเป็นเลขจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หาร 2 เลขนี้ลงตัวนะครับ ถัดไปนะครับ GCD ของ 15 กับ 0 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น 15 นะครับ เพราะว่า 15 เนี่ยหาร 15 ลงตัวถูกไหมครับได้ 1 นะครับเศษ 0 แล้วก็ 15 เนี่ยถ้าเอาไปหาร 0 ตัวนี้นะครับ ถ้าเอา0หาร 15 ถูกไหมครับอันนี้ก็ถามว่า ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 0 เศษ 0 นะฮะก็คือ หารลงตัวนั่นเองนะครับ ลงตัวก็คือบอกว่าโอเคก็ตามนิยามเป๊ะถูกไหม15 หาร 15 ลงตัวนะครับ 15 หารด้วย 0 ก็ นะฮะ0หารด้วย 15 ก็ ลงตัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น GCD ของ 15 0 คือ 15 นะครับ คราวนี้วิธีการหาค่า GCD ตรงนี้นะครับ มันถ้าเกิดใช้วิธีการไล่ทีละเลขเนี่ยก็จะช้ามากนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเลขเราใหญ่ๆนะครับ เลขเราแบบ มีสัก1,000 บิตนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้วิธี จะมานั่งไล่ทีละเลขอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ วิธีที่ดีกว่านะคือใช้ อัลกอริทึมของยูคลิดนะครับ ก็มาจาก คุณสมบัติตัวนี้ครับที่บอกว่า GCD นะครับ ของเลข 2 ตัวนะของ A กับ B เนี่ยนะครับ มันเท่ากับ GCD นะครับของ B นะครับ กับ A mod B นะครับผมเขียนใช้เครื่องหมายนี้ mod แล้วกันนะครับ A mod B นะครับ โอเคครับ ก็คือการ mod นะครับก็คือการหารแต่ว่า หารแล้วเนี่ยเราจะเก็บ ผลที่ได้คือเป็นเศษของมันไม่ใช่เป็นผลไม่ใช่เป็นคำตอบนะเป็นเจ้าเศษออกมานะครับ เช่นบอกว่า7 mod 3นะครับ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ1นะก็คือ7หาร3แล้วเหลือเศษ1นี่เป็นต้นนะครับ หรือบอกว่า เท่าไหร่ครับ6 mod 3เงี้ยอันนี้ก็ลงตัวใช่ไหมเศษก็เป็น0นะครับ หรืออะไรฮะ8 mod 3นะครับ อันนี้ก็ได้เศษเป็นเศษ2นะครับ9 mod 3นี่นะครับ ตัวอย่างนะก็คือ ได้เศษ0ถูกไหมครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องหมายของการ mod นะครับ จริงๆมันคือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเวลาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันใช้เครื่องหมายตัวนี้นะครับแทนการ mod นะครับ บางทีก็เขียนย่อๆนะครับว่า mod นะครับที่เมื่อกี้ที่ไม่พอก็เลยเขียนเป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็คือหารเอาเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ จาก คุณสมบัติตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาเขียนเป็นโปรแกรมได้นะครับ ก็ลองเขียนดูนะครับ เขียนแบบ recursive เพราะว่าอะไรเพราะว่าสังเกตว่าการหาคำตอบของตัว GCD ถูกไหมก็จะมีการเรียกใช้ GCD นะครับ เพราะอันนี้ก็คือ เขียนแบบ recursive นะครับ ให้เป็นฟังก์ชันที่เรียกตัวเองนะครับ ก็ลองเขียนดูนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ บอกว่า GCD นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่รับเลขมา 2 ตัวคือ a กับ b นะครับ คราวนี้เวลาการเขียนโปรแกรมที่แบบเป็น recursive นะครับ มันจะมี 2 เคสนะครับ เคสแรกก็เรียกว่าเป็น base case ก็คือเป็นเคสที่ คือปกติ recursive มันจะเหมือนกับเรียกตัวเองแล้วเรียกไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่ามันต้องมีตัวจบว่าจบเมื่อไหร่ ไม่งั้นมันก็จะ call ตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้นสักทีนะครับ มันก็ต้องมี 2 เคส เคสแรกคือเป็น base case นะครับ ก็คือเป็นตัวจบว่า ตอนนี้เมื่อไหร่จะเลิก recursive นะครับ ก็เขียนไว้เป็นเคสเคสหนึ่งนะครับ if อะไรบางอย่างนะครับ ถัดไปนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ ก็เป็นเคสที่เรียกว่าเป็น recursive case ก็คือเรียกตัวเองนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ ก็คือตามนิยามเลยถูกไหมครับว่าอันนี้ก็คือจะ return ตัวนี้ครับ เรื่องของ GCD คือเรียกตัวเองนะครับ แล้วก็วงเล็บอะไรครับ ผมเขียนสีแดงดีกว่านะ จะได้เห็นว่ามันเป็นเรียกตัวเองจริงๆนะครับ ก็เขียนว่า GCD นะครับ แล้วก็ B แล้วก็ comma นะฮะแล้วก็ A mod B นะครับ นี่เป็น recursive case นะครับ คราวนี้มาดูตรง base case บ้างนะครับ เคสที่เป็นตัวจบนะว่าจบเมื่อไหร่นะครับ อันนี้บอกว่าเงื่อนไขการจบคือนี่ครับ ถ้า A เนี่ยนะครับ มันเป็น0นะครับนี่เท่านี้ฮะถ้า B นะครับ ถ้า B เนี่ยนะครับ เป็น0นะครับ ก็ให้ return A กลับไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ ที่บอกว่า ที่ว่าอะไรครับ ที่นี่ครับ GCD 15 0ถูกไหมครับ ถ้า b เป็น0ปุ๊บก็ส่ง 15 กลับไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบ recursive ก็คือจะมี 2 เคส เคสแรกจะเป็น base case นะครับ เป็นเคสที่บอกว่าจบเมื่อไหร่ หรือว่าก็สามารถที่จะตอบได้ทันทีว่าตอนนี้คำตอบคือเลขนี้นะครับ ไม่ต้องคิดต่อแล้วนะครับ แต่ว่าอีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่เรียกตัวเองนะครับ ก็จะเป็นเคสที่ว่าเรียกว่า recursive case นะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ จะเร็วกว่าที่เราจะลองไล่ตัวเลขแบบเมื่อกี้ดูทีละทีละเลขนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าผมลอง GCD ของตัวนี้แล้วกันนะฮะตัว 15 20แล้วกันนะครับ ดูว่ามันจะเรียกยังไงบ้างนะครับ ก็ผมลองเรียกดูนะ GCD ของ15 กับ 20 นะครับ อันนี้มันก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับมันก็จะเป็นเคสที่เป็น recursive case ถูกไหมครับ มันก็เป็น GCD ของ 20 นะครับ แล้วก็ 15 mod 20 นะครับ ก็ได้เป็น 15 มันก็สลับเลขกันนะ ถ้าเกิดว่าเลขน้อยกว่ากับมากกว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็สลับเลขกันให้ตัวเลขมากกว่านะครับ ต่อมาก็ลองเรียกอีกรอบหนึ่งนะครับ GCD ของ 20 15 ถูกไหมครับ ก็เท่ากับ GCD ของ 15 นะครับ กับ 20 mod 15 อันนี้ก็เป็น 20 mod 15 ก็ได้เศษ 5 นะครับ ถัดไปนะครับก็เรียกตัวเองต่ออีกถูกไหมครับ GCD ของ 15 กับ 5 ก็เท่ากับ GCD ของ 5 นะครับ กับอะไรครับ 15 mod 5 ถูกไหมครับ ก็ได้เป็น 0 นะครับ ลงตัวใช่ไหมครับ อันนี้มันจะเข้าเคสที่เป็น base case แล้วนะครับ อันนี้มันจะมีการตอบกลับมาเลยครับว่าอันนี้มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ เพราะว่า b เป็น 0 ถูกไหมถ้าดูตามรูปนี้นะครับ b เป็น 0 แล้วนะครับ ก็ตอบว่า 5 เพราะฉะนั้น อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ สังเกตว่าก็ถ้าเราไล่ตัวเลขนะครับ เราก็จะลองไล่ลองหารดูถูกไหมเอา 15 ไปหารอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งคู่เลยก็จะ ไล่ตัวเลขลงมา 10 ครั้งนะครับตั้งแต่ 15 ไปเรื่อยถูกไหมครับถึง 5 ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ เดี๋ยวนะ จริงๆมัน 11 ครั้งถูกไหมฮะ15 ถึง 5 ก็ 11 ครั้งนะครับ จริงๆแต่ถ้าเราใช้วิธีการของยูคลิดเนี่ยนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมากเลยนะครับ สังเกตว่า ก็ลองเรียกตัวเองแค่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 นะฮะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะ ทราบคำตอบแล้วว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดเลขเราเยอะมากกว่านี้นะครับ เช่นบอกว่าเลขเราลองไล่คิดเลขทีเป็นล้านๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะใช้วิธีนี้หาค่า GCD อย่างรวดเร็ว นะครับ